สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มายามหลุมปลาเต้นนะครับ ภาษาอีสานนะครับหลุมปลาเต้นนะครับ หรือว่าปลาบืนนะครับ เขาย่ำสู่ฤดูกาลย่ำหนาวนะครับหรือว่าเขาถอกร่มสีไว้ๆนะครับบกหอยลอยน้ำนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดหลุมปลาเต้นเพราะว่าเป็นฤดูกาลที่ปลาที่สิบืนลงสู่แหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ ออกจากไหนานะครับ เขากำลังสิได้เกี่ยวนะครับ มันคงสิฮู้ว่าน้ำสิบกก็เลยต้องบืนหนีนะครับ คนก็เลยมาหาเห็ดหลุมปลาเพื่อดักนะครับ ทางอีสานเรียกว่าหลุมปลาเต้นนะครับ นี่แหละครับลักษณะการหลุมนี้บ้านขึ้นมานะครับหรือว่าถือคนลักขโมยกระบอกจักนะครับ มีห้อยบืนอยู่เนาะครับเนาะมีห้อยบืนอยู่ หลุมแรกนะครับโบเบนะครับ หลุมที่สองต่อกันเลยครับ หลุมที่สองกับโบเบนะครับหรือแม่นยังบ่ล่มนะครับ สงสัยพันล่มนะครับ หลุมที่สามกับโบบีนะครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงหน้านะครับ หลุมที่สี่กะยั่งโบเบอีกนะครับ เดี๋ยวไปต่อหลุมที่ห้านะครับ โอ้ข้าวงามนี่ครับข้าวเจ้าหอมมะลิทงกุลากินแล้วหอมนะครับปานแตงเอาละครับยามหลุมปลาเต้นครับผมหลุมนี้โบบีนะครับ เอ๊ะสงสัยบ่ล่มนะครับ สงสัยว่าล่มล่มมากนี่ขึ้นยากดีเลยครับเต็มหลุมงอกกวัก นี่นะครับ เขาบ่เกิด เขาบ่เกิดอย่างไรครับ ปลานี่จนน้ำขุ่นนี่เละเบิดครับ เดี๋ยวน้ำขอนลงนี่ สิหาปลาขอนนี่นะครับ หาปลาขอนอีก น้ำขอนลงนี่นะครับ ว่ามันขุดไป เดี๋ยวไปยามแมงหลุมเลยครับผม โอ้ ข้าวงาม ยามหลุมปลาเต้นครับ มาเอาไปเมื่อคืนนี่ครับ ได้ประมาณ 3-4 โล เขาก็ให้พ่อเกี่ยวแล้วครับ ถึงมาเห็นหลุมปลาเต้นพร้อมนะครับเนาะ นี่นะครับครับ สุดยอดวิธีสานครับผม เนี่ยมื้อแลงที่มาท่าขี้ตมนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดหลุมปลาเต้นนะครับ ครับก็สวัสดีครับผม นะครับพบกันอีกมื้อแลงนะครับ สวัสดีครับ